เอาที่พังงาก็เห็นว่าคึกคักไม่แพ้กันนะพี่เบาเกรียง
นั่นแหละพังงานี่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับหลังจากรัฐบาลจีนได้ออกประกาศนะครับนะให้ประชาชนเดินทางออกประเทศโดยไม่มีเงื่อนไขได้แล้วนะ
อืม
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงารวมกับภาครัฐภาคเอกชนนะครับผู้ประกอบการประชาชนชาวจังหวัดพังงาพูดภาษาจีนประชาสัมพันธ์พังงายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนต้าเจ้าหาวนะก้วนก้วนหญิงหลายเต้าพังงาฉนดังกึกโกงเลยนะครับ
สำเนียงได้เลยนะ
ลองเล่ที่ลองเล่ที่ <laughs> นะครับ
<laughs>
ดังกึกกองบรรยากาศบริเวณถนนวัฒนธรรมย่านเมืองเก้าตะกัวป้าจังหวัดพังงานะครับโดยมีท่านเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนาวากรีนาวากรียิ่งนะครับโนสมาลีเส้นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาและก็ประธานแม่บ้านมหาดไทยรวมเป็นตัวแทนภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมกันกล่าวภาษาจีนยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมพร้อมกันนะครับหลังจากรัฐบาลจีนเนี่ยออกประกาศเลยประชาชนท่องเที่ยวได้แล้วนะครับโดยเดินทางออกออกปนอกประเทศโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักเลยแหละในการเดินทางออกนอกประเทศของชาวจีนครับ
อืม ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะท่านก็บอกว่าถูกภาคส่วนของจังหวัดพังงาก็มีแนวทางการบริหารจัดการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนค่ะที่จะเดินทางมาไทยในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้แล้วก็ประชาชนชาวพังงาก็พร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อสร้างสมดุลความสุขโดยจะให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในการเดินทางท่องเที่ยวทางทางบกแล้วก็ทางน้ำค่ะทางด้านของนายอุทิศลิมสกุลค่ะผอ.ททท.พังงาค่ะท่านก็บอกว่าสถานที่ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวค่ะมีการนำมาตรฐานชานะคะแล้วก็วัคซีน booster shot เนี่ยสุขอนามัยมาดำเนินการขับเคลื่อนภาคบริการเพิ่มทักษะของผู้ให้บริการค่ะรวมทั้งดูแลจำนวนแรงงานให้สามารถดำเนินการในภาคบริการท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญค่ะก็แรงสร้างการรับรู้ด้านการตลาดแล้วก็การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดพังงาในตลาดท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนนี่แหละค่ะที่เลือกจังหวัดพังงาเป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวต่อไปทางนี้นะคะในช่วงสถานการณ์การท่องเที่ยวปกตินะก่อนในช่วงปีหกสองค่ะก่อนที่จะมีโควิดระบาดเนี่ยพังงาเองมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาเยือนสูงสุดเป็นลำดับที่สองนะคะจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คนรองมาจากนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันค่ะซึ่งจังหวัดพังงาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เบาเกรียงที่สามารถจะมาเที่ยวมาพักผ่อนได้ทั้งปีและนะคะ
อืม ครับผมอ่ะ
อืม
ถ้าเราจะเชิญนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดพังงานี่เราต้องเชิญว่าปลื้มนะครับน้องออม
ชาวจีนไหม
เออชาวชาวจีนมาเที่ยวจังหวัดพังงาเราเชิญเราได้นะ
ต้าเจี้ยหาวกวนหญิงหลายเต้าพังงาเฉิน
อ่าใช้ได้ใช้ได้
ได้ไหม <laughs>